เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะเราไปติดตามกรณีการโกหกสีขาวค่ะหรือว่า White Lie นะคะที่นายกิตติรัตน์ ณ ระนองออกมาระบุค่ะว่าหน้าที่รัฐมนตรีคลังและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเขาได้อนุญาตให้พูดนั้นไม่เป็นความจริงได้ในบางเรื่องที่เรื่องนี้เองนะคะก็ถือว่ากลายเป็นข้อที่มีการพูดถึงในเรื่องของความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งหน้าที่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เองทางด้านของฝ่ายค้านนะคะก็มีการเรียกร้องให้นายกิตติรัตน์ค่ะลาออกจากตำแหน่งอันเนื่องมาจากกรณีดังกล่าวนี้ที่ถือว่าได้สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศและที่ตรงกันข้ามนั้นนะคะมีความตรงกันข้ามกันกับความเห็นของทางด้านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยค่ะที่มีการออกมาระบุว่าการกระทำของนายกิตติรัตน์นั้นถือว่าเป็นเจตนาที่ดี โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะได้เชื่อว่าทุกคนนั้นมีเจตนาสำหรับประเทศโดยกล่าวว่าซึ่งเรื่องของนายกิตติรัตน์เองนั้นก็มองว่าเป็นเจตนาที่ดีคงไม่มีเหตุผลที่จะมาปกปิดอะไรและตัวเลขก็เป็นตัวเลขที่เก็บจากข้อมูลจริงยังไงรัฐบาลก็จะต้องชี้แจงให้กับประชาชนได้ทราบอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรียังได้ปฏิเสธด้วยว่าไม่ได้มีคำสั่งให้นายกิตติรัตน์นั้นได้พูดไม่จริงในบางเรื่องค่ะ
ค่ะและกับกรณีนะคะที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้ออกมาบอกไว้นะคะว่าไม่ได้มีคำสั่งให้นายกิตติรัตน์ ณ ระนองนะคะพูดในประเด็นดังกล่าวนี้ก็ดูจะสวนทางกันนะคะกับการออกมาเปิดเผยข้อมูลของทางนางสาวมัลลิกาบุญมีตระกูลรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ล่ะค่ะที่ได้มีการออกมาเปิดคลิปโชว์นะคะว่านายกรัฐมนตรีคือคนออกคำสั่งให้นายกิตติรัตน์โกหกในแง่ของตัวเลขการส่งออกค่ะ นางสาวมัลลิกาบุญมีตระกูลรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่ากรณีที่นายกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าได้รับอนุญาตให้โกหกในเรื่องตัวเลขการส่งออก 15% แต่ว่าเป็นการโกหกแบบไว้ลายหรือว่าโกหกสีขาวเรื่องนี้นางสาวมัลลิการะบุว่าตนได้พบต้นตอการโกหกของนายกิติรัตน์แล้วได้เห็นว่าคนที่มีนโยบายให้นายกิติรัตน์โกหกก็คือนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะทำให้ประเทศนั้นหมดความน่าเชื่อถือซึ่งทั้งนี้ก็เพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของชาติและความอยู่รอดของประชาชนเพราะฉะนั้นนะคะนางสาวมัลลิการะบุค่ะว่าจะดำเนินการตรวจสอบนายกรัฐมนตรีอย่างใกล้ชิดกันต่อไปซึ่งทั้งนี้นะคะทางนางสาวมัลลิกายังได้มีการนำเอาคลิปวิดีโอคำพูดของนายกรัฐมนตรี2ครั้งค่ะเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายการส่งออกที่ 15% คือในวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ได้ไปกล่าวเอาไว้ในระหว่างการประชุมปฏิบัติการทางด้านการส่งออกเพื่อผลักดันการส่งออกให้มีอัตราการขยายตัวที่15%และคำพูดของนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนโดยทั้งสองช่วงเวลานายกรัฐมนตรีได้ย้ำถึงเป้าการส่งออกที่ตัวเลข 15% โดยให้เหตุผลนะคะว่าจะมีการปรับวิธีการแต่ไม่ปรับเป้าหมายและก็มั่นใจว่าจะทำได้สำเร็จแสดงให้เห็นว่าคนที่อนุญาตให้นายกิติรัตน์นั้นโกหกก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเอง ซึ่งทางนี้ทางรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ยังระบุอีกว่าทางพรรคประชาธิปัตย์นั้นจะมีการติดตามคณะทำงาน 5 ชุดที่นายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมาเพื่อผลักดันตัวเลขการส่งออกให้เป็นไปได้ตามเป้าหมาย 15% ด้วยว่ามีส่วนไหนนะคะที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศหรือไม่เพราะเชื่อในพุทธพจน์ที่ว่าคนโกหกไม่ทำชั่วไม่มีและต่อจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบคำพูดของนายกรัฐมนตรีว่ามีส่วนไหนที่โกหกประชาชนหรือไม่และนำมาเสนอต่อสาธารณชนกันต่อไปอีกด้วยค่ะ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งถือว่าเสมือนเป็นรอยด่างของรัฐบาล ซึ่งนั่นก็คือโครงการรับจำนำข้าวนะคะที่ในช่วงของการอภิปรายที่ผ่านมานั้นก็มีการพูดถึงโครงการนี้กันแบบเจาะลึกค่ะซึ่งทางซีกของ ทางฝ่ายรัฐบาลเองนั้นนะคะก็ได้มีการพยายามชี้แจงค่ะถึงข้อดีของโครงการรับจำนำข้าวนี้และก็พยายามที่จะอุดรอยรั่วของโครงการแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วค่ะกลับพบว่าในโครงการรับจำนำข้าวนี้ก็มีการตรวจพบความผิดปกติเช่นกันนะคะอย่างเช่นกรณีที่ทางทีมข่าวเฉพาะกิจของเราค่ะได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโกดังข้าวเป็นโกดังข้าวกลางนะคะของจังหวัดสระบุรีแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์ค่ะว่าข้าวที่เก็บเอาไว้ในโกดังนั้นเป็นข้าวเก่าหรือว่าข้าวใหม่ซึ่งผลก็ปรากฏออกมานะคะก็คือเป็นข้าวเก่าค่ะซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรายงานได้กับคุณณภาพรขาวโตค่ะ
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้าวในโกดังกลางทั้งจังหวัดสระบุรีและจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทีมข่าวได้ลองเก็บตัวอย่างข้าวที่มีการบรรจุกระสอบเก็บไว้ในโกดังกลางทั้งสองแห่งกลับมาเพื่อนำมาตรวจสอบในห้องทดลองของศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวปทุมธานีสังกัดกรมการข้าวเพื่อทำการทดสอบว่าเป็นข้าวเก่าหรือไม่ เมื่อมองความหมายของข้าวเก่าคือข้าวที่เก็บไว้นานค้างปีหรือเก็บเกี่ยวมากกว่า 4-6 เดือนแล้วจึงนำมาขัดสีทำให้เมล็ดข้าวจะมีสีขาวขุ่นมีรอยแตกหักแต่สำหรับข้าวใหม่ก็คือข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมาไม่นานแล้วนำมาขัดสีเมล็ดข้าวจึงมีสีขาวใสจมูกข้าวยังติดกับเมล็ดข้าวอยู่บ้าง
ข้าวใหม่นะคะถ้าเกิดข้าวที่มีคุณภาพดีเนี่ยสีเม็ดข้าวเนี่ยควรจะใสนะคะ แล้วทีนี้ สีมันจะออกขาวๆนะคะแต่ว่าเวลาเราเก็บไปนานๆแล้วเนี่ย ข้าวถ้าเผื่อเป็นข้าวเก่าแล้วเนี่ยมันจะมีความเหลืองเกิดขึ้นแล้วก็จะคล้ำขึ้นนะคะถ้าเผื่อว่าเราเจอข้าวเมล็ดเหลืองเนี่ย หรือว่าข้าวจะออกคล้ำๆเนี่ยก็แสดงว่าอันนั้นน่าจะเป็นข้าวเก่า
สำหรับวิธีการทดสอบในวันนี้จะเป็นการนำข้าวตัวอย่างใส่ในหลอดแก้วจากนั้นเติมน้ำยาที่เป็นสารเคมีสีแดงซึ่งมีสารโปรโมไทมอลบลูและเมทิลเรดโดยจะนำสารทั้งสองชนิดนี้มาทำละลายจากนั้นนำมาแช่กับข้าวตัวอย่างโดยเทสารเคมีลงไปให้ท่วมทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีเพื่อดูผลสรุปโดยการสังเกตสีของน้ำยาหากเป็นข้าวใหม่น้ำยาจะออกเป็นสีเขียวแต่ถ้าเป็นข้าวเก่าน้ำยาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองส้มตามลำดับ
สารละลายนี้เราเจือจางเรียบร้อยแล้วนี้หลังจากที่เราเจือจางแล้วเราก็จะ ทำการย้อมเมล็ดข้าวนะคะโดยที่เอาตัวอย่างข้าวที่เราจะทำการทดสอบเนี่ยมา 3 กรัม แล้วก็ใส่ในหลอด ทดลองนะคะจากนั้นเราก็จะเติมสารละลายน้ำย้อมลงไปเนี่ย 30 ml สีในสารละลายช่วงที่ว่าเหนือเม็ดข้าวเนี่ยนะคะตรงที่เป็นสารละลายเนี่ยเพื่อเป็นสีเขียวเนี่ยจะเป็นอาจจะเป็นข้าวใหม่เพื่อเป็นสีส้ม อมเหลืองๆจนถึงสีเหลืองเนี่ยจะเป็นข้าวเก่า
ผลทดสอบข้าวที่ทีมข่าวได้นำมาทดสอบใน2ตัวอย่างในครั้งนี้ ปรากฏว่าน้ำยาเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม นั่นแสดงให้เห็นว่าข้าวที่นำมาคือข้าวเก่า ด้านข้าวเก่าที่นำมาตรวจสอบในครั้งนี้อาจจะเป็นข้าวที่มีอายุมากกว่า1ปี หรือเกิดจากการจัดเก็บข้าวที่ไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากหากจัดเก็บไม่ดีมีมอดหรือแมลงกัดกินข้าว ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ข้าวเสื่อมสภาพลง เกียรติพัฒน์สังสิริถ่ายภาพณภาพรขาวโต รายงาน
ค่ะท่านผู้ชมคะอีกกรณีหนึ่งค่ะที่เป็นนโยบายนะคะของทางรัฐบาลเพื่อที่จะเอาใจบรรดาผู้บริโภคนะคะที่ต้องการจะมีรถยนต์คันแรกแต่ว่ากลับส่งผลกระทบนะคะไปถึงผลประกอบการในการค้าขายรถยนต์มือสองที่ต่างออกมาโอดครวญกันละค่ะว่านโยบายดังกล่าวของรัฐบาลนี้นั้นได้ส่งผลให้พวกเขามียอดขายที่ ตกต่ำลงเป็นอย่างมากค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะของโครงการที่มียอดการใช้สิทธิ์ขอคืนเงินภาษีตามโครงการอยู่ที่กว่า 1.45 แสนคันคิดเป็นเงินภาษีที่ต้องคืนนะคะถึง 1.1 หมื่นล้านบาทค่ะแล้วก็คาดว่าถึงสิ้นปียอดการขอใช้สิทธิ์นะคะจะถึง 500,000 คันและจะต้องคืนภาษีกว่า 30,000 ล้านบาทตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ โดยขณะนี้นะคะยอดขอภาษีในการคืนนะคะเข้ามาเนี่ยมีมากแบบก้าวกระโดดค่ะจากเดือนละ100คันนะคะเพิ่มเป็น 10,000 คันถ้าหากว่าแยกนะคะรายละเอียดการขอใช้สิทธิ์รถยนต์แต่ละประเภทคือรถยนต์นั่งนะคะ 8.04 หมื่นคันวงเงิน 7,336 ล้านบาทรถกระบะปิกอัพนะคะ 3.2 หมื่นคันวงเงิน 532.6 ล้านบาทแล้วก็รถยนต์นั่งมีกระบะหรือว่า double cab นะคะ 3.16 หมื่นคันวงเงิน 2,482 ล้านบาทซึ่งยังไงก็ตามค่ะสิ่งที่จะมีผลตามมาก็คือเรื่องของรถบนท้องถนน เพราะว่าข้อมูลนะคะจากศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรระบุว่าขณะนี้นะคะมีรถใหม่ออกมาวิ่งบนท้องถนนมากขึ้นเมื่อรวมกันกับรถที่มีอยู่เดิมที่ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าพื้นที่ถนนยังมีเท่าเดิมนะคะก็ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดกันขึ้นมาก็สอดคล้องกันกับข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกค่ะที่พบว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนั้นมีรถนะคะจดทะเบียนใหม่เฉลี่ยเดือนละ 50,000 คันจากปกตินะคะมีรถใหม่จดทะเบียนเฉลี่ยเดือนละ 20,000 คันส่วนสถิตินะคะจำนวนรถจดทะเบียนใหม่ป้ายแดงของปี 2555 เมื่อเทียบกันกับปี 2554 นั้นพบว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีจำนวนการเพิ่มขึ้นของรถจดทะเบียนใหม่อย่างเห็นได้ชัดโดยยอดรวมนะคะการจดทะเบียนใหม่ของปี 2555 ตั้งแต่เดือนมกราคมมาจนถึงเดือนกรกฎาคมมีมากถึง 182,279 คัน เทียบกันกับปี 2554 นะคะตลอดทั้งปีมีรถจดทะเบียนใหม่ 811,352 คัน ซึ่งตรงกันข้ามนะคะกับรถยนต์มือสองค่ะที่ตัวเลขหรือว่ายอดการขายนั้นกลับลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับนโยบายต่างๆของทางรัฐบาลออกมาอย่างไรนะคะซึ่งทางรัฐบาลเองค่ะก็ยังเดินหน้าต่อนะคะในหลายๆโครงการด้วยกันและขณะเดียวกันนั้นก็มีการทยอยแถลงผลงานของทางรัฐบาลออกมาเป็นรายกระทรวงด้วยค่ะโดยในวันนี้เองในส่วนของกระทรวงแรงงานก็ออกมาแถลงผลงานเช่นกันค่ะ โดยนายพเดิมชัยสะสมทรัพย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยในวันนี้นะคะว่าจะแถลงผลงานรัฐบาลครบรอบ1ปีที่สำนักงานประกันสังคมโดยแถลงเสนอนโยบายหลักๆใน2เรื่องคือนโยบายเร่งด่วนที่ได้แถลงต่อสภาและการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทใน7จังหวัดและจังหวัดอื่นๆที่ได้ขึ้นไป 40% พร้อมกันแล้วทั้งนี้ยังจะมีการขึ้นค่าแรง300 บาทครอบคลุม77จังหวัดในต้นเดือนมกราคมปี 2556 อีกด้วย ส่วนเรื่องของการยกระดับฝีมือแรงงาน ได้มีการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะต้อนรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วซึ่งทั้งเรื่องช่างก่อสร้างและช่างฝีมือแรงงานด้วยทั้งนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยังกล่าวถึงกรณีที่เคยบอกว่ากระทรวงแรงงานสอบตกทั้งกระทรวงซึ่งเรื่องนี้นายพเดิมชัยนะคะก็กล่าวว่าเจตนาจริงๆแล้วก็คือต้องการที่จะกระตุ้นการทำงานของข้าราชการเพื่อให้การทำงานนั้นควบคู่ไปกับสังคมค่ะ
ค่ะขณะที่นะคะในวันนี้ค่ะทางอีสานโพลนะคะศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสานคณะวิทยาการจัดการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้มีการเปิดเผยผลสำรวจเรื่องเสียงสะท้อนชาวอีสานนะคะกับผลงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์ประจำเดือนพฤษภาคมโดยผลการประเมินนั้นปรากฏว่าสอบผ่านเกือบทุกด้านค่ะมีแค่เพียงนะคะด้านเศรษฐกิจและก็ความกินดีอยู่ดีที่ผ่านไม่ถึงครึ่งค่ะ ดร.สุทินเวียนวิวัฒน์หัวหน้าโครงการอีสานโพลเปิดเผยว่าการสำรวจนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจความคิดเห็นของคนอีสานต่อการทำงานของรัฐบาลใน 6 ด้านเพื่อเป็นเสียงสะท้อนให้รัฐบาลได้นำผลการประเมินและข้อเสนอแนะไปปรับปรุงมาตรการและนโยบายการทำงานได้อย่างเหมาะสมโดยการสำรวจจะมีขึ้นทุกๆ 2 เดือนโดยครั้งนี้เป็นการสำรวจครั้งที่ 5 ตั้งแต่รัฐบาลนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เข้ารับตำแหน่งซึ่งตรงกันกับการครบรอบ1 ปีของการเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดนี้โดยทำการสำรวจนะคะระหว่างวันที่ 24-26 สิงหาคมที่ผ่านมาจากกลุ่มตัวอย่าง 1,146 รายในเขตพื้นที่ภาคอีสาน 20 จังหวัดได้แก่จังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ หนองคาย ชัยภูมิ เลย อุบลราชธานี อุดรธานี นครพนม หนองบัวลำพู สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สกลนคร มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และบึงกาฬ ผลสำรวจนะคะการประเมินผลงานรัฐบาลใน 6 ด้านค่ะก็พบว่าด้านภาพรวมการทำงานของรัฐบาลประเมินให้ผ่านร้อยละ 75.1 ไม่ผ่านร้อยละ 4.9.7 นะคะส่วนทางด้านการเมืองแล้วก็ประชาธิปไตยประเมินให้ผ่านร้อยละ 58.6 ไม่ผ่านร้อยละ 41.4 ด้านเศรษฐกิจและความอยู่ดีกินดีนะคะประเมินให้ไม่ผ่านค่ะร้อยละ 52.9 ผ่านร้อยละ 47.1 ส่วนด้านสังคมอาชญากรรมและยาเสพติดประเมินให้ผ่านร้อยละ 65.9 ไม่ผ่านร้อยละ 31.1 นะคะด้านสิ่งแวดล้อมมลภาวะและภัยธรรมชาติประเมินให้ผ่านร้อยละ 59.9 ค่ะไม่ผ่านร้อยละ 40.1 ด้านการต่างประเทศประเมินให้ผ่านร้อยละ 80.9 ไม่ผ่านร้อยละ 19.1 ซึ่งทั้งนี้นะคะเมื่อพิจารณาเทียบกันกับการสำรวจในเดือนมิถุนายนนะคะก็พบว่าแม้ครั้งนี้คนอีสานจะประเมินให้ผลงานแต่ละด้านนั้นผ่านแต่ด้านเศรษฐกิจและความอยู่ดีกินดีชาวอีสานกว่าร้อยละ 52.9 นะคะประเมินว่าไม่ผ่านจากเดิมนะคะที่ให้ไม่ผ่านร้อยละ 47.3 ค่ะและผลงานบางด้านก็มีแนวโน้มลดลงนะคะโดยทางด้านการเมืองจากเดิมประเมินว่าผ่านร้อยละ 66.4 ลดลงเหลือร้อยละ 58.6 ด้านสิ่งแวดล้อมมลภาวะและภัยธรรมชาติจากเดิมร้อยละ 69.6 ลดลงเหลือร้อยละ 59.9 ส่วนด้านอื่นๆนะคะก็ได้ผลการประเมินใกล้เคียงกันกับผลเดิมโดยทางด้านสังคมอาชญากรรมและยาเสพติดจากเดิมประเมินว่าผ่านร้อยละ 65.4 ครั้งนี้นะคะก็ได้ผลประเมินผ่านร้อยละ 65.9 และด้านการต่างประเทศนะคะจากเดิมร้อยละ 82.4 ครั้งนี้ก็ได้ผลประเมินร้อยละ 80.9 ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก